เสียงดีเลยเป็นเพลงสรรเสริญนะบันทึกเสียงดีด้วยเนาะใช่ครับเสียงดีเสียงดีแผ่นถ้าไม่มีรอยผนเเสียงดีเลยเก็บเอเก็บได้ดีอ่ะใช่เดีไม่ไม่านเดือนนึเนียดีมาเดินสนามฮะคงได้แผ่เสียงึงแตามผมเคยขายแผ่นนี้ไปเมื่อหลายปีแล้วก็ตามหาไม่ได้อีกเลยหาไม่ได้ใ ไม่ได้นะเป็นการเอามาแบบมีประมาณห้าหกแผ่นแล้วก็มีแผ่นนี้ก็แผ่นนี้ไอ้สมัครนายกเป็นคนจัดทำเหรอเนี่ยครับตาสมัครนายกเนี่ยเขาทำแจกสถานีวิทยุผมก็เลยงงว่าแล้วมันมีบ้านปกติได้ยังไงคนนั้นเขาก็อาจจะเป็นดีเจหรือเปล่าดีเจเก่าอะไรเงี้ยครับเออเราก็ไม่รู้แต่เขาเอามาให้แบบเพราะว่ามีหมดนะแผ่นห้าหกแผ่นแบบเพลงแบบมีคนจะมีแต่ผมไม่หาไม่เจอ ใช่เราเพราะเราขายมาเยอะแต่เราไม่เคยได้ไงท่าลูกค้าไม่เอามาขายให้ครับเก็บไว้อะเราก็ไม่ได้เข้าใจเข้าใจเข้าใจเผมเห็นติดว่าผมรีบโทรรีบทักลายเพราะว่าเจอยากนะที่จะเจอมันจังหวะพอดีไหมใช่เพราะช่วงนี้เขมาพลดีพอดี 영상 okay.